รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ DIY Club คลับของคนรักงาน DIY นะคะ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเผื่อว่าใครที่ชอบทำงานสร้างสรรค์ที่เก๋แล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ ต้องดูเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เมย์จะชวนทุกคนนะคะมาทำพวงกุญแจและก็เครื่องประดับจากพลาสติกหดได้นั่นเองค่ะ งงพลาสติกหดได้คืออะไรใช่ไหมคะ ก็คือพลาสติกนะคะที่อาจจะเป็นพลาสติกเหลือใช้ก็ได้นะ จากพวกกล่องข้าวใสๆที่เราเคยซื้อหรือว่าพวกกล่องขนมหวานต่างๆนะคะ ที่เป็นกล่องใสๆนะคะ ตัวนี้เราสามารถนำมาทำเป็นพวงกุญแจเก๋ๆที่ไม่เหมือนใครนะคะ หรือถ้าใครที่มีพลาสติกที่หดได้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถมารังสรรค์งานแบบนี้ได้เลยค่ะอ้าวมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ แน่นอนนะคะว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะก็คือตัวพลาสติกนะคะที่หดได้ซึ่งก็จะมีทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะ จะมีแบบนี้จะมีเป็นแบบใสนะคะ แล้วก็แบบทึบนะคะ หรือถ้าเผื่อว่าใครที่มีกล่องอาหารนะคะ ที่ใส่ขนมมานะ เราก็สามารถตัดจากก้นกล่องนะคะ เราก็นำมาทำได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะต้องใช้พวกสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีอะคริลิกแบบนี้ก็ได้ สีเมจิกก็ได้ หรือว่าปากกา marker ที่เวลาไว้เขียนแล้วก็ลบไม่ออกแบบนี้ใช้ได้หมดเลย หรือจะใช้เป็นสีไม้นะคะ อย่างนี้เมย์ก็เป็นสีไม้แบบพาสเทลเลย จะเป็นสีไม้ก็ได้เห็นไหมใช้สีอะไรก็ได้ที่คุณมีอยู่นะคะ หรือจะเป็นสีชอล์กแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เป็นสีชอล์กแบบนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ เอาละค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะต้องมีกรรไกรนะคะ เอาไว้ตัดนะคะ มีกรรไกรแล้วก็ตัวตุ๊ตู่หรือว่าตัวเจาะรูนั่นเองค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ตัวเจาะรูนะคะเมย์แนะนำให้เป็นแบบแบบรูเดียวก็จะใช้สะดวกกว่า หรือถ้าเผื่อว่าใครไม่มีก็เป็นตุ๊ดๆที่เป็นสองรูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่ลืมไม่ได้เลยอยู่ข้างๆตรงนี้โหลืมเข้าไปได้ยังไง อันนี้สำคัญมากๆเพราะไม่อย่างนั้นเขาจะหดไม่ได้นะคะ เขาต้องใช้ความร้อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเตานะคะ เอาไว้อบพลาสติกให้มันหดได้ ถ้าใครไม่มีเตานะ เราสามารถใช้ไดร์เป่าลมร้อน แต่ว่าจะต้องเป็นแบบลมร้อนที่แบบค่อนข้างจะต้องใช้ความร้อนเยอะนะคะ ก็จะมีเหมือนกันนะ ถ้าเผื่อว่าใครที่บอกหูเราเวลาไปทำข้างนอกหรือว่าต้องเดินทางไปข้างนอกแล้วเราอยากจะไปทำงานประดิษฐ์แบบนี้ ก็สามารถใช้เป็นตัวไดร์เป่าลมร้อนนะคะ แบบพกพาได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ มาเรามาเริ่มงานประดิษฐ์ของเรากันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเมย์ตั้งใจว่าไหนๆเนี่ยเวลาเราจะอบแล้วเนาะเราเปลืองไฟไปแล้ว เราก็อบหลายๆชิ้นหน่อยแล้วกัน วันนี้เมย์ก็เลยจะมาทำเป็นตัวต่างหูนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวพวงกุญแจด้วยนะคะอ่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะต้องวาดรูปนะคะ ลงไปในตัวพลาสติกหดได้อันนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีด้านเงานะคะ แล้วก็จะมีฝั่งที่เป็นด้านที่เป็นด้านๆแบบนี้นะคะ สามารถวาดได้ทั้งสองฝั่งเลย เผื่อบางคนอาจจะแบบว่า ระบายสีไว้ด้านหนึ่ง แล้วก็มาตัดเส้นอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ พอเวลาที่เรานำไปอบแล้วเขาหดมาได้เนี่ย มันก็จะมีแบบมีความแบบเหลื่อมล้ำกันนิดนึง มีความแบบว่ามีมิติอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ ของเมย์อ่ะ เมย์มีวาดรูปเอาไว้บ้างแล้ว นี่สมุดวาดรูปของเมย์เองนะคะ เราก็สามารถที่จะวาดรูปนะคะ ใส่กระดาษก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งตัวพลาสติกหดได้เนี่ยต้องบอกเลยว่าชิ้นงานนะ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วเราเริ่มวาดมาจากแผ่นใหญ่นะ และเขาก็จะหดตัวลง เอ่อ การหดตัวของเขานะคะ จะหดตัวลงเนี่ยเล็กเหลือขนาด หนึ่งส่วนสี่ ของแบบที่เราวาด เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราทำตัวงานชิ้นงานที่เป็นพลาสติกหดได้เนี่ย เราจะต้องทำงานให้เป็นชิ้นใหญ่ไปก่อน แล้วก็กะเอาว่าเขาจะหดลงเนี่ยประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ของแบบที่เราวาดนั่นเองนะคะ อย่างวันนี้นี่เมย์ก็มีวาดแบบไว้บ้างแล้วนี่แบบนี้นะคะ ตัวนี้พอเวลาหดนะคะ อย่างอันนี้อ่ะเดี๋ยวมาเทียบเทียบให้ดูก่อนว่าตอนที่วาดเนี่ยเป็นไซส์ไหนแล้วเวลาเขาหดตัวลงมาเนี่ยเป็นไซส์ไหนนะคะ อย่างอันนี้ตัวเชอรี่ตรงนี้นะคะ ไซส์ประมาณนี้พอเวลาเขาหดตัวลงค่ะ เขาจะเหลือแค่นี้เองเห็นไหม ประมาณหนึ่งส่วนสี่นะคะหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ของชิ้นงานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราวาดเราก็ต้องเผื่อขนาดไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าเผื่อว่าใครบอกว่าโอ้ยวาดรูปไม่เก่งอ่ะแต่อยากได้แบบว่าพวงกุญแจสวยๆนะคะ สามารถที่จะ หาแบบนะคะจากในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ตามเว็บต่างๆแล้วก็ปริ้นออกมานะคะปริ้นออกมาแล้วก็ค่อยนำมาแบบเหมือนเป็นลอกลายอะค่ะนะคะ วันนี้เดี๋ยวเมย์จะทำนะคะเป็นรูปนี้เป็นตัวกระถางต้นไม้เราจะแบบว่าช่วงนี้เรารักโลกร้อนอะไรเงี้ยเออเราชอบแบบปลูกให้แบบว่าช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วก็จะทำเป็นแคนตัสนะคะ จะทำเป็นกระถางต้นไม้แบบนี้เพื่อทำเป็นต่างหูนั่นเองนะคะ ส่วนอีกอันนึงเดี๋ยวทำพวงกุญแจนะคะ อาจจะทำเป็นกลมๆแล้วกันทำเป็นกลมๆง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็เป็นชื่อรายการของเราเลย DIY Club นั่นเองค่ะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็ จะต้องเอาตัวกระดาษนะคะมาวางทับกับเอ่อมาวางทาบกับตัวของชิ้นงานของเรานะคะ ที่เราต้องการจะ ทำนะคะ เราวาดทาบลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็วาดเส้นตามได้เลยนะคะ อ่าวันนี้นะคะเมย์จะตัดขอบเป็นสีขาวนะ เพราะว่าแบบไม่อยากให้ขอบดูคมมากนะคะก็ใช้สีอะคริลิกก่อนนะ เหมือนลอกลายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าใครที่วาดรูปนะคะ อาจจะบอกว่าไม่ถนัดวาดรูปแต่ว่าอยากได้ภาพสวยๆนะคะ ก็สามารถที่จะปริ้นออกมาแล้วก็มาลอกลายแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเห็นนะคะว่าจะเป็นลายเป็นวงกลมออกมาแบบนี้ เราได้ขนาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มสีสันนะคะ สีรุ้งให้กับชิ้นงานของเรานะคะ เติมสีสันลงไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ เราก็ทำตามแบบที่เราร่างเอาไว้เลยนะคะ หรือถ้าบอกว่าเรารู้สึกว่าเออมันมันเบียดไปหน่อยเราอาจจะขยายได้นะคะ ตรงนี้เราสามารถแบบว่าทำได้ตามใจชอบเลยนะคะ สีอะคริลิกนะคะ ก็สามารถระบายลงไปแบบนี้ได้เลย หรือใครจะใช้สีไม้ก็ได้นะ เดี๋ยวอีกชิ้นนึงเดี๋ยวเมย์จะใช้เป็นสีไม้ให้ดูนะ อ่า ได้งานแบบนี้ออกมานะคะ นี่ค่ะ มันก็จะกลมๆแต่ไม่ต้องกลัวมันจะเบี้ยวนะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคำว่า DIY Club ตรงนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้ DIY Club ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดนะคะ ทีเดียวเดี๋ยวเราจะวาดอันอื่นต่อเลยอ่าทีนี้เมย์ก็จะทำเป็นตัวต่างหูที่เป็นรูปต้นไม้ต้นแคนตัสนะคะ ต้นกระบองเพชรนั่นเองนะคะอ่ะก็ใช้วิธีเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเมย์จะใช้เป็นตัวอะคริลิกเนี่ยตัดเส้นก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเมย์จะใช้เป็นสีไม้กับสีชอล์กนะคะ ระบายให้ดูว่าสีอื่นๆก็สามารถที่จะใช้ในการทำชิ้นงานพลาสติกหดได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็วางลงไปแล้วก็ ลอกลายออกมาได้เลย ถ้าเผื่อว่าเราต้องการระบายสีนะคะ เราจะใช้ตัวตัดเส้นนะคะลงก่อน แล้วก็ค่อยระบายสีอีกทีนึง เพราะว่าเวลาที่พลาสติกหดเนี่ย เราจะเน้นด้านตรงด้านเงาเป็นหลักนะคะ ด้านนี้จะเป็นเหมือนด้านหลังเนาะ อ่า แล้วก็ตัว ดอกไม้ก็เป็นสีชมพู แบบนี้นี่ค่ะ เราก็ได้ เอ่อ ตัว ลายเส้นออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวอันเนี้ยเมย์จะลงสีด้านในนิดนึงเพื่อไม่ให้มันแบบว่าโปร่งเกินไปนะคะ เราก็จะใช้สีไม้นะคะกับสีชอล์กนะคะ ลงให้ดูว่าเวลาลงสีลงไปแล้วอ่ะ เออมันสามารถใช้สีอะไรได้บ้างเนาะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะลงสีกันเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เมย์ก็จะมีวาดไว้อีกอันนึงแล้วนะคะ เพราะเราจะต้องใช้สองชิ้นเนาะนี่เมย์วาดไว้แล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำเป็นตัวต่างหูกันก็เลยต้องใช้สองชิ้นนะคะ เราก็เอาสีเขียวมาระบายข้างใน เราระบายลงไปได้เลยค่ะ ระบายทับลงไปได้เลย ก็คือทับตัว เส้นที่เราวาดเอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะใช้ดูด้านนี้เป็นหลักนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็นี่เห็นไหมคะว่าเขาก็จะเริ่มมีสีแล้ว พอเดี๋ยวตอนที่เขาหดลงเนี่ยสีมันก็จะชัดขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ไม่ใช้เป็นสีไม้ตรงช่วงของต้นไม้นะ ส่วนกระถางเดี๋ยวไม่จะใช้เป็นสีชอล์กให้ดูนะคะ แล้วก็เวลาที่ระบายลงไปแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าสีจะหลุดนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาเขาหดตัวลงไปสีมันจะแน่นเลย สีมันจะไม่หลุดออกมานะคะ นี้เลยระบายเป็นตัวต้นไม้ตัวแคนตัสเสร็จแล้วมันก็จะใช้สีชมพูนะคะ ระบายตรงดอกไม้ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ งานพลาสติกหดได้นะ เราจะไม่ค่อยใช้ เอ่อ แบบหรือว่าการวาดที่ต้องใช้ลายเส้นเยอะๆนะคะ เพราะว่าพอเวลามันหดตัวลงอ่ะ ลายเส้นมันจะยุ่งมาก มันจะแบบมันก็จะหดตัวลงลายมันก็จะไม่ชัดนะคะ เลยแนะนำว่าควรจะใช้นะคะเป็น เอ่อลายเส้นที่มันเป็นแบบว่าลายโปร่งๆนะคะ เพราะเดี๋ยวพอเวลาหดตัวลงอ่ะเขาจะสวยนะคะอ่าส่วนตัวกระถางนะคะ ไม่จะใช้เป็นสีชอล์กนะ ตัวสีชอล์กเราไม่ต้องเราไม่ต้องลงแบบจนสุดขอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเกลี่ยสีเขาอีกทีหนึ่งนะคะ พอแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้นิ้วของเราเนี่ยค่ะ เกลี่ย เกลี่ยให้สีมันฟุ้งเท่าๆกันสำหรับสีชอล์กนะ สีอื่นเราไม่ต้องใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าเกินออกไปอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะ เราใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะคะ เช็ดออกได้นะคะ ก่อนที่จะนำไปอบนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วข้างนึงเห็นไหมคะ ว่าสีมันก็จะติดแบบนี้เลย สวยงาม สีสันมาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเราจะมาตัดกันอ่ะเดี๋ยวขอเกลี่ยข้างนี้อีกอันนึงนะคะ ทีนี้เราก็กันตัวสีชอล์กนะคะว่ามันจะฟุ้งนะคะ เราก็อาจจะเอาตัวกระดาษทิชชู่นะคะ ช่วยเบลนเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเออสีมันจะบางไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาอบสีเขาจะชัดขึ้น อ่าเราก็จะได้แบบนี้เห็นไหมคะ ได้ชิ้นงานออกมาสามชิ้นเรียบร้อยเราก็จะมาตัดกันนะคะ เราอาจจะตัดนะคะ ชิดกับตัวลายเส้นเลยก็ได้ หรือจะเว้นห่างนิดนึงก็ได้นะคะ ให้แบบว่าเออจะได้เห็นลายเส้นตรงนี้ นะคะ ชัดๆงั้นไม่จะเว้นไว้นิดนึงนะคะ อ่าแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเจาะรูนะคะ ตรงกลางเออเราจะใช้ตุ๊ตูดเจาะนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะรูมันจะใหญ่ไปไหมเพราะเวลาเขาหดลงมาเนี่ยเขาจะเหลือรูให้เราได้ใส่ตัวห่วงแค่แบบพอดีเลยนะคะ เราก็จะเจาะรูประมาณตรงนี้นะคะ อย่าชิดริมมากนะคะ เพราะว่าเวลาเขาหดลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยตัวรูเนี่ยมันจะอยู่ขอบเกินไปแล้วมันจะไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ เจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็นะคะ เสร็จหนึ่งชิ้นเดี๋ยวรออบได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเมย์จะตัด ก็จะเหลือขอบเอาไว้นะคะ จะได้แบบว่าเวลาพอเขาหดลงมาแล้วอ่ะมันจะได้แบบไม่ชิดลายเส้นที่เราวาดมากเกินไปนะคะ ตอนตัดนะคะ อันเนี้ยถ้าเผื่อว่ามันมีแบบว่าเป็นมุมเล็กมุมน้อยต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าตัวพลาสติกหดได้นะคะ มันจะลั่นง่ายมากเลยนะคะ บางทีถ้าเผื่อว่าจังหวะที่เรากำลังบิดอยู่อย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะฉีกได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความระวังนิดนึงนะคะ เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรตัดเอ่อตัวไม่ควรใช้กรรไกรตัดใกล้กับเส้นมากเกินไป ยิ่งถ้าเผื่อว่าเส้นที่มีรอยหยักรอยอะไรอย่างเงี้ยเยอะอ่ะมันจะมันจะค่อนข้างยากในการตัดนะคะ บางทีแบบว่าตัวพลาสติกเขาก็แบบลั่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบฉีกเข้าไปเลย แต่สมมติว่าสมมตินะคะ สมมุติเราเผลอตัดเลยเข้าไปกับชิ้นงานของเราก็ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเราสามารถนำไปอบได้ แล้วพอเวลาอบอ่ะเขาจะหดและเขาจะแข็งขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะงานจะไม่เสียอย่าเพิ่งทิ้งนะ เพราะเมย์ก็เคยเหมือนกันเมย์เคยแบบว่าตัดแล้วมันก็แบบรันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเวลาไปอบแล้วอ่ะชิ้นงานมันก็อยู่แบบเป็นชิ้นได้เลย เพราะว่าเขาจะมีความแข็งขึ้นแบบมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานจะยังไม่เสียนะ อย่าเพิ่งตกใจ อ่าได้มาอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยเจาะรูพร้อมกันนะเดี๋ยวเมย์ขอตัดอีกหนึ่งชิ้นก่อนนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วสองชิ้น เดี๋ยวเราก็จะมาเจาะรูนะคะ เพื่อไว้สำหรับแขวนนะคะ ทำเป็นตัวต่างหูนะ ก็จะเจาะรูตรงกลางนะ แต่ก็อย่าลึกมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอเวลาหดแล้วมันจะไกลเกินไปแล้วเวลาเราใส่ห่วงมันก็จะอาจจะใส่ไม่ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเราก็ต้องให้อยู่ในแบบระดับเดียวกันนะคะ อ่า แบบนี้ เรียบร้อย เราก็ได้นะคะงานที่ ระบายสีแล้วก็เจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะเข้าไปอบได้แล้วค่ะ เอาล่ะ เราไปอบกันดีกว่า ก็นำตัวแผ่นรองอบนะคะ ที่เราใช้อบพวกคุกกี้อะไรอย่างเงี้ย เบเกอรี่เนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วเราก็วางนะคะตัวพลาสติกตรงนี้นะ วางเอาด้านด้านสีขึ้นก็ได้ หรือจะเอาด้านใสๆขึ้นก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะนะคะใช้ความร้อนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ ประมาณนี้ ใช้เวลาอบประมาณ ห้า นาทีนะคะ แต่เดี๋ยวพอประมาณ สองถึงสาม นาทีเขาจะเริ่มหดตัวลงเราจะเห็นละ แต่ว่าเวลาให้เขาแบบว่าหดตัวลงแบบเต็มที่แล้วก็คือสวยงามแบบความหนาแน่นของตัวพลาสติกเนี่ยมันหนาแน่นได้แบบเต็มที่แล้วชิ้นงานเราสวยเนี่ยก็ประมาณ ห้า นาทีนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเมย์จะเปิดอุ่นเตาไว้ก่อนเลยที่ สิบ นาทีนะคะ อุ่นเตาให้ร้อนก่อนสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำตัวพลาสติกของเราเข้าไปอบ อุ่นเตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ อบกัน นำถาดเข้าไปอบเลย ปึ๊บ แล้วก็รอค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะก็เห็นเลยนะว่าตัวพลาสติกอ่ะมันเริ่มหดตัวลงแล้ว ตื่นเต้นมากค่ะ นี่ค่ะมันก็จะหดตัวลงเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีความหนาขึ้นนะคะ ต้องรอให้เขาแบบหนาจนแบนเลยนะ แป๊บหนึ่งประมาณห้านาที ก็คือเวลาที่เขาหดตัวลงอะค่ะ เขาจะค่อยๆยู่ลงไป แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าชิ้นงานของเราใช้ได้หรือยังนะคะ ก็คือเขาจะยู่ลงไปแล้วเขาก็จะค่อยๆแบนลงแบนลงแล้วก็จะเรียบ พอชิ้นงานของเราเรียบอะก็แสดงว่าอันเนี้ยพลาสติกอะเขาหดตัวได้เต็มที่แล้ว ความหนาแน่นของพลาสติกเนี่ยมันเต็มที่แล้วนะคะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็เห็นแล้วว่าตัวพลาสติกของเรานะคะ มันหดแบบมันไม่หดไปกว่านี้แล้ว มันไม่ได้แล้ว มันได้แค่นี้แล้วจริงๆนะคะ เราก็จะปิดเตาก่อนนะ ติ้ง ได้เวลา เอาออกมาแล้ว ตื่นเต้นมากเลย นี่ค่ะ อ้าว เราก็จะเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่แบนนะคะ เราสามารถใช้ตัวแผ่นรองอบนะคะ แล้วก็ใช้เป็นแก้วนะคะ ช่วยกดให้เขาแบบว่าเรียบได้นะคะ อ่า อันนี้มันก็กด ฟริงอ่ะเดี๋ยวรอให้เขาแบบว่าเซตตัวหรือว่าเย็นตัวลงสักนิดนึง พอเขาเย็นตัวลงแล้วนะคะ นี่เราก็จะมาดูกันนะ ถ้าเผื่อว่าไม่เงานะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวกาวลาเท็กซ์นะคะ หรือไม่ก็ตัวเคลือบเงาอ่ะ สามารถทาเคลือบได้นะคะ พอแห้งแล้วเขาก็จะเงาขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้งานนะคะ ที่ตัวพลาสติกที่มันหดแบบเต็มที่แล้วแบบนี้นะ เราก็จะนำมาใส่นะคะ ตัวพวงกุญแจหรือว่าตัวแป้นต่างหูกันค่ะ นี่เราก็มีอะไหล่นะคะ อย่างตัวนี้เมย์จะใส่เป็นพวงกุญแจไข่ปลาแบบนี้นะคะ ก็จะต้องมีห่วง อ่ะ แบบนี้นะคะ ก็ใช้ห่วงนะคะ บิดเปิดห่วงออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ชิ้นงานของเราเข้าไป เห็นไหมคะว่ารูมันจะหดลงมาแล้วแบบเหลือเป็นรูเล็กๆแบบพอดีเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาห่วงไข่ปลาใส่ลงไปได้เลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วสำหรับพวงกุญแจ เดี๋ยวไปแขวนรวมกับเพื่อนก่อนนะ นี่ค่ะ ก็จะมีรวมกับเพื่อนๆที่รออยู่แล้วนะคะ ส่วนต่างหูเราก็จะมาใส่ห่วงกันเลยนะคะ องศามองมันไม่ได้ อ่า ปิดห่วงแบบนี้ นี่ค่ะ ได้เป็นต่างหูข้างหนึ่งแล้ว เดี๋ยวก็มาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ คู่กันอันนี้พักไว้ก่อน นี่นะคะ ก็จะได้เป็นต่างหู คู่กันแบบนี้เลยค่ะ นี่ ได้แล้วสำหรับต่างหูนะคะ เท่านี้เราก็สามารถที่จะได้งานประดิษฐ์นะคะ จากพลาสติกหดได้แล้ว ก็สามารถเอาไปรังสรรค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานอื่นๆ จะเป็นตัวนี้เลยแบบนี้นะคะ อาจจะทำเป็นตัวข้อมือแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะทำมาเป็นเข็มกลัดแบบนี้เอาไว้ติดกระเป๋าเก๋ๆแบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถที่จะรังสรรค์งานได้อีกเยอะแยะมากมายเลย ยังไงลองไปทำกันดูนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอากิและก็ช่วง DIY Tips นะคะ Tips เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่อากิจะมาแชร์ นะคะแหมเผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างเนาะเอาละค่ะสำหรับวันนี้เฮ้ย episode ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ episode ที่ ยี่สิบห้า ของเราวันนี้นะคะอากิจะมาพูดถึงการโปรโมทนะคะช่องของเราวิดีโอของเรานั่นเองค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นธุรกิจนะคะหรือว่าคุณจะเป็นบุคคลนะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์และคุณเปิดช่องบน TikTok นะคะแน่นอนนะคะอีกจุดประสงค์หนึ่งที่คุณทำก็ก็คืออยากให้มีคนมาติดตามอยากให้มีคนดูวิดีโอเราเยอะๆนะคะเพื่อที่จะให้เขารู้จักเราหรือว่ารู้จักธุรกิจหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช่ไหมคะเอาละค่ะวิธีโปรโมทอ่ะแน่นอนทุกคนพูดมาเลยว่าก็ซื้อ ad สิอ่ะเอาคำว่าซื้อ ad วางไว้ก่อนนะคะการซื้อ ad ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ค่ะแต่วิดีโอของคุณต้องเป็นวิดีโอที่ดีพอที่คุณจะโพสต์ไม่งั้นถ้าวิดีโอคุณไม่ทำงานด้วยตัวของวิดีโอเองเนี่ยต่อให้คุณ boost post ไปเนี่ยมันก็จะแพงค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคือก่อนที่คุณจะควักกระเป๋าตังค์เสียตังค์เพื่อซื้อ ad boost post หรืออะไรก็ตามนะคะคุณลองทำวิดีโอที่สามารถเรียกคนดูได้แบบออร์แกนิกก่อนค่ะเมื่อเราทำได้แล้วเนี่ยค่อยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นเราต่อไปเราจะลอง boost post นี้วิดีโอดีนูนะอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการทำวิดีโอที่ดีนะคะที่สามารถแบบว่าเอ่อเรียกคนได้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเองค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นการโปรโมตตัวเองนะคะที่ดีที่สุดทำอะไรได้บ้างแบบที่ยังไม่ต้องเสียตังค์แบบที่สามารถทำได้ผ่านโซเชียลมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยคือการแชร์เวลาเราอัปโหลดบน TikTok ปุ๊บนะคะขึ้นเรียบร้อยเนี่ยมันจะมีปุ่มแชร์ค่ะแชร์เลยค่ะอยากจะแชร์ไปที่ ไอ จี Story แชร์ไปที่ไหนแชร์ไปส่ง message ให้เพื่อนหรือแชร์อะไรอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะอันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดแต่ส่วนตัวอากิแนะนำว่าให้อัปโหลดใหม่ในแพลตฟอร์มนั้นๆทำไมนั่นเหรอคะเพราะว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็ไม่ชอบของที่แชร์มาจากที่อื่นเขาก็อยากได้คอนเทนต์ของเขาเวลาที่เราแชร์จากที่อื่นไปลงคอนเทนต์ด้วยฟังก์ชันเนี่ยเขาก็ต้องใส่ไว้เพื่อความสะดวกของผู้ใช้แต่ใครๆเขาก็อยากให้คนที่ใช้แพลตฟอร์มของเขาเนี่ยอัปโหลด Original Content หรือคอนเทนต์สำหรับคอนเทนต์นั้นๆใช่ไหมคะไปแชร์มาจากที่อื่นเขาก็จะแบบอัลกอริทึมอาจจะแบบว่าไม่เข้าข้างเราเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะก็คือแนะนำว่าให้อัพใหม่สมมุติว่าเราอัพลง TikTok ไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะอ่ะเรียบร้อยจบเราอยากจะแชร์ลง ไอ จี Story Facebook Story หรือจะลงบนฟีดของ Facebook เลยก็ได้นะคะสามารถทำได้ค่ะและทุกครั้งที่เราอัปโหลดวิดีโอขึ้น TikTok เนี่ยมันจะเซฟตัววิดีโอลงเครื่องของเราอย่างอัตโนมัติอยู่ละเราจะเอาวิดีโอนั้นไปอัพที่อื่น อย่างนั้นเลยก็ได้ แต่มันติดอะไรรู้ไหมคะ มันติดลายน้ำ
วันนี้จะมาวาดโทโดโรกิโชโตะกับอุตะรวมร่างกันมีคน
ซึ่ง ลายน้ำเนี่ยเป็นดาบสองคม
request มานะคะก็จัดให้ค่ะ
ข้อดีของการมีลายน้ำคือต่อให้เราไปโปรโมทที่อื่นใช่ไหมคะ
เวอร์ชันนี้ขอสีผมโทโดโรกิและทรงผมอุตะนะคะ
คนก็จะรู้ว่าแบบอ่ะวิดีโอนี้มาจาก TikTok เขาก็จะสามารถเห็นแบบว่าชื่อบัญชี TikTok ของเรา แล้วเขาก็อาจจะกลับมา follow เราที่ TikTok ก็ได้นะคะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
แต่ถ้าในกรณี
อยากเห็นตัวละครไหนรวมร่างกันอีกบอกได้นะ
คือถ้าในกรณีที่คุณอยากดึงคนมา TikTok ใช้ใช้วิดีโอตัวนั้นก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากจะใช้วิดีโอตัวนั้นเนี่ยเป็นคอนเทนต์เพื่อเพิ่มยอดวิวในแพลตฟอร์มอื่นด้วยเนี่ย มีเทคนิคนะคะในการดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดวิดีโอเพื่อไม่ให้มีลายน้ำ จากนั้นค่อยเอาไปอัพที่แพลตฟอร์มอื่นก็ได้ พอเราทำอย่างนั้นปุ๊บ แพลตฟอร์มเขาก็จะดีใจค่ะ อุ๊ย คนนี้อัปโหลดวิดีโอบนแพลตฟอร์มเราไม่ได้เอามาจากที่อื่นด้วย อืม อันนั้นไม่เป็นไรหรอก อันนั้นเราไม่ต้องบอกเขานะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ มันจะช่วยไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาทำวิดีโอ สี่ อันเพื่อแต่ละแพลตฟอร์มไงคะ มันจะช่วยประหยัดเวลาของเราด้วย ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนั้นนะคะ สามารถหาได้เลยค่ะว่าการดาวน์โหลดวิดีโอ TikTok โดยไม่มีลายน้ำ แล้วมันก็จะขึ้นเลยค่ะ มันก็จะมีเว็บไซต์หลายที่ที่สามารถนะคะโหลด ไม่ใช่โหลดสิคะ สามารถใส่ ยู อาร์ แอล นะคะ ใส่ ยู อาร์ แอล ของวิดีโอ TikTok เราปุ๊บ แล้วก็จะสามารถโหลดเวอร์ชันแบบที่ไม่มีลายน้ำได้นั่นเองค่ะ อ่า อันนี้นะคะ ก็ ก็ ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยๆที่ อ่า จะช่วยนะคะในการแบบว่าโปรโมทวิดีโอหรือว่าช่องของตัวเองนั่นเองค่ะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเกิดการเอาไปโพสต์เป็นวิดีโอเลยเนี่ย มันอาจจะยากนิดนึงนะคะ screen capture ก็ได้ค่ะ สมมุติว่าเราทำวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเกิดแบบว่า อ่ะ วิดีโอนี้ไปดูได้ที่ TikTok นะคะ แต่เราอยากจะโพสต์เป็นภาพนิ่ง Screen Capture เอามาทำเป็นมีม เอามาทำเป็นอะไรสักอย่างนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้ที่ TikTok อะไรอย่างนี้ ก็ดึงคนมาได้ค่ะ การที่เราทำเป็นมีมเนี่ย เราจะเอาไปลงบนฟีดของ ไอ จี ก็ได้ เราจะเอาไปลงบน Twitter ก็ยังได้เลยนะคะ หรือจะเอาไปลงบนฟีดของ Facebook ก็ได้ค่ะ แต่เราทำวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะ ทำวิดีโอครั้งเดียว จากวิดีโอหนึ่งอันเนี่ย เราสามารถนะคะ เอาไปลงหลายแพลตฟอร์ม แชร์ แชร์ แชร์ได้ค่ะ อ่า อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหนึ่งนะคะ ในการโปรโมตตัวเอง อีกเทคนิคหนึ่งคืออะไรคะ โปรโมตตัวเองด้วยการไป collab กับคนอื่นค่ะ ไม่ว่าจะ เป็นการ duet หรือว่า stitch การที่เราไปร่วมสนุกกับเขานะ
In Japan, we don't say, "Oh, really? That's interesting. I didn't know that."
คะเขาก็แชร์
We say,
traffic กับเรา เราก็แชร์ traffic กับเขานะคะ เป็นวิธีที่แลกคนดูได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ อีกวิธีหนึ่งโปรโมตตัวเองคือการร่วม challenge กับร่วมเทรนด์นั่นเองค่ะ การที่เราไปเล่นนะคะ กิจกรรมที่กำลังฮิตอยู่เนี่ย เพิ่มนะคะ ความเป็นไปได้ที่เขาจะค้นพบวิดีโอของเราได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นคืออย่า อย่ามองข้ามเทรนด์ อย่ามองข้าม challenge นะคะ ถ้าเราอยากโปรโมตตัวเราเองแล้วก็หรือโปรโมทธุรกิจของเราเอง ขยันเล่น ขยันดูว่าอะไรฮิตนะคะ ร่วมสนุกกับเขาใช้เพลงที่กำลังฮิตอยู่นะคะ สิ่งที่พูดมาเหล่านี้เนี่ยอากิพูดซอยเป็นวิดีโอย่อยๆ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่อากิบอกให้ทำเพราะว่าทั้งหมดมันจะเชื่อมด้วยกัน นั่นก็คือการที่วิดีโอของเราอยู่ในจุดที่คนมีโอกาสจะได้พบเจอและได้เห็นมากที่สุดนั่นเองค่ะ มันอาจจะดูเยอะค่ะ แต่พอเราทำทำทุกวันมันจะติดเป็นนิสัยเองค่ะ แล้วมันก็จะไม่ค่อยรู้สึกยากอะไรขนาดนั้น ลองดูนะคะ เอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ แล้วเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย
นี่ค่ะเห็นไหมคะกำลังจะใส่เครื่องประดับเลยจะเอาไปอวดแบบว่าความสวยของเครื่องประดับที่เราทำเองจากพลาสติกหดได้นะคะซึ่งอันเนี้ยจริงๆก็ใช้จากพลาสติกเหลือใช้ก็ได้นะตัวที่เป็นกล่องอาหารนะคะที่ไม่เคยบอกไปนะนี่อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นข้อมือเก๋ๆแบบนี้เลยมีความอาร์ตมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะว่าเราสามารถทำตัวเครื่องประดับหรือของใช้นะคะจากของรอบๆตัวเราได้ง่ายๆแบบนี้เลยยังไงนะคะก็ลองไปทำกันดูส่วนใครที่ดูไม่ทันหรืออยากจะดูการทำย้อนหลังอีกหนึ่งครั้งนะคะสามารถไปดูได้เลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นั่นเองค่ะนอกจากนี้ก็ยังจะมีงานสร้างสรรค์อื่นๆที่รอคุณอยู่อีกมากมายเลยนะคะส่วนวันนี้เดี๋ยวออกไปโชว์เครื่องประดับให้โลกรู้ก่อนนะว่าเครื่องประดับของเรามันเก๋ขนาดไหนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เหมือนโชว์โจลี่ไหม เป็นแบบนางแบบโชว์จิวเวลรี่แต่อันนี้ไม่ใช่ พลาสติกค่ะ พูดได้ไหม ป้าพูดได้ไหม <laughs> อ่ะตอนนี้นะคะก็เห็นเลยนะว่าตัวพลาสติกอ่ะ อันเนี้ยมีปัญหาตรงกระดาษรองอบ เพราะเวลากระดาษรองอบมัน มันยู่อะค่ะ ไอเนี้ยมันจะยู่ตาม มันจะไม่เรียบ